สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะพี่ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะจ้าพี่เพิ่มช่องทางติดต่อกันก่อนนะจ้าพี่จ๋านี่จ้ะ นี่เลยนะจ้าพี่ช่องทางติดต่อร้านนัดนะคะศูนย์หกสอง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่ขาสแกนเข้ามานะคะพี่ส่งสติ๊กเกอร์มาหน่อยนะจ๊ะพี่ได้เป็นการแจ้งเตือนนะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเออ อี พี เมื่อเช้านะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนเลยต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่เพราะว่านัดรีบมากเลยอะค่ะพี่รีบเนาะรีบทำงานค่ะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่นะคะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่ได้มานะจ๊ะพี่จ๋าสวยมากเลยพี่ดูนะเป็นภาพถ่ายนะคะพี่เป็นภาพถ่ายนะเน้นย้ำนะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่พี่ท่านใดชอบนะเก่าๆแบบนี้นะ จ้ะเก้าร้อยเท่านั้นนะคะพี่ไม่แพงเลยเก้าร้อยนะคะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะพี่ดูนะด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้ หลวงพ่อเขียนจานไว้ให้ด้วยนะคะพี่นี่จ้ะพี่แบบนี้นะ เก่ามากค่ะพี่นัดวัดขนาดให้พี่เนาะเพื่อความชัดเจนนะขนาดไม่ใหญ่ค่ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้จ้ะที่องค์ภาพนะคะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะพี่ความสูงนะคะประมาณหกนิ้วนะคะพี่นะจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยอ่ะเก้าร้อยจ้ะขออภัยจ้ะพี่จ๋าพูดผิดขออภัยนะจ๊ะพี่เก้าร้อยจ้ะเก้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปเป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่หลวงปู่ศุขก็สวยเช่นกันนะคะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะเป็นภาพถ่ายเก่ามากเลยค่ะพี่ขาได้มาแบบนี้เลยข้างหลังเช่นกันค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่สวยงามนะคะพี่ เอาบูชาบนหิ้งก็ได้ค่ะพี่ตั้งบูชาบนหิ้งได้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจากขนาดนะนัดวัดให้นะคะพี่ที่ที่ภาพนะจ๊ะพี่อยู่ที่สี่นิ้วนะคะความสูงนะคะของภาพนะคะพี่อยู่ที่หกนิ้วนะคะพี่ขาตามนี้เลยนะจากเก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ชมรอบๆนะภาพถ่ายมีประหลอดนะคะพี่นะคะ เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาทเท่าพระเครื่องค่ะจะห่ออย่างดีเลยค่ะพี่ขา ค่าต่อไปนะคะพี่เป็นตลับฝีผึ้งจ้ะ พี่ชมนะ อ่ะเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะข้างในเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่จ้ะให้พี่ชมชัดๆนะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณสิบองค์นะจ๊ะพี่โดยรวมๆแล้วประมาณสิบองค์นะเป็นตลับฝีผึ้งนะรอบๆเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นของเก่าโบราณนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยจ้ะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านี่บนนี้นะจ๊ะจะมีเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ปิดเอาไว้นะติดเอาไว้นะจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะเก้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะคะสวยงามค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ มีดนะคะพี่เป็นกล่องมีดกล่องพร้อมมีดนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแต่ที่พี่ชมนะนี่จ้ะ มีรอยจานเก่าๆแบบนี้ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะอย่างนี้ค่ะพี่ขาอย่างนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยนะ จ้ะรอบๆกล่องนะคะความยาวของกล่องนะคะนัดวัดให้นะ อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วค่ะพี่ขาความยาวของกล่องนะสิบเอ็ดนิ้วจ้ะ สวยงามพี่นี่ข้างในมีมีดหนึ่งด้ามนะจ๊ะพี่สวยมากเลยพี่ท่านใดเคยเช่าไปแล้วจะรู้ว่าสวยจริงนะพี่ค่ะนี่จานครบสูตรเลยจ้ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่จ้าเดี๋ยวให้ดูในมีดนะจ๊ะพี่แป๊บนึงก่อนเนาะดูที่ด้ามดูที่ฝักก่อนนะคะพี่นี่ค่ะจานสวยงามนะเป็นลายกงจักรพี่จ๋ากงจักรนารายณ์นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะใบมีดนะคะนัดวัดให้ต้องวัดอยู่แล้วค่ะพี่ค่ะ จ้าขอโทษพี่ด้วยนะชักช้าไปหน่อยจ้ะใบมีดนะคะพี่อยู่ที่อยู่ที่ห้านิ้วจ้ะพี่มีใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วเลยนะจ๊ะพี่ห้านิ้วนะตามนี้เลยนะจ๊ะพี่ห้านิ้วนะค่ะพี่ขาเป็นลายกงจักรนารายณ์ค่ะพี่ค่ะพี่ชมนะชัดเจนไหมคะนี่ค่ะนั้นหมุนรอบๆให้ชมนะสวยจ้ะพี่สวยมากนี่จ้ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หาของหลวงพ่อเดิมนะถ้าพี่ท่านใดชอบนะได้เลยจะพี่ตรงเอ๊ะดูก่อน <laughs> หนูก็ตรงนี้จะมีจานตรงนี้ไม่มีนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่จ้ะจ้ะนี่จ้ะพี่นี่อย่างนี้จ้ะพี่จ้ะถ้ารวมทั้งหมดนะคะพี่ขาถ้ารวมทั้งหมดนะคะพี่อยู่ที่สิบนิ้วจ้ะพี่สิบนิ้วพอดีเลยนะจ๊ะพี่สิบนิ้วนะรวมทั้งหมดสิบนิ้วเลยจ้ะใส่กล่องเรียบร้อยแบบนี้เลยจ้ะพี่ใส่กล่องแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าใส่กล่องแบบนี้ สองพันสองร้อย ค่ะพี่ขา สองพันสองร้อย นะค่ะพี่ขาต่อเลยนะคะพี่เมื่อกี้เนาะมีจบไปแล้วแล้วก็ตลับฝีผึ้งจบไปแล้วนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นย่ามน้อยก่อนจ้ะย่ามน้อยหลวงปู่ศิลาจ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยสำหรับย่ามน้อยนะคะพี่ย่ามเงินย่ามทองนะเจ็ดร้อยนะ อี พี นี้ขออนุญาตนะคะพี่ไม่มีพระบูชานะมีแค่เนี่ยค่ะเครื่องราง <laughs> อันนี้เป็นย่ามน้อยนะคะพี่ใส่เงินใส่ทองได้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่เลยจ้าพี่จ๋าเออเขาเรียกอะไรอ่ะเสื้อเหรอคะพี่เสื้อยันน่ะพี่เสื้อยันนี่มีรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หาสอง สองข้างเลยจ้ะพี่นี่เขียนชัดเจนเลยค่ะพระครูนี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่อย่างนี้เลยค่ะวัดหนองโพนะคะพี่จังหวัดนครสวรรค์ข้างๆนะคะพี่จะมีเชือกผูกแบบนี้เป็นเสื้อยันอ่ะพี่อย่างนี้เลยค่ะพี่นี่พี่ดูชัดๆนะนี่นี่นี่นัดพันกล้องให้พี่ดูนะคะมีจานมีอะไรเรียบร้อยเลยจ้ะพี่ถ้าพี่มีไลน์นะสามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นัดจะถ่ายให้เลยค่ะเป็นเสื้อเต็มตัวเลยนะคะพี่เสื้อยันเต็มตัวเลยนะคะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะพี่มีจานเรียบร้อยเลยเก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทนะสำหรับเสื้อยันนะคะพี่จะแพงกว่าย่ามเงินย่ามทองสองร้อยนะเก้าร้อยบาทนะคะพี่จ้าพี่พับโปรโมชั่นนะคะมีทุกวันนะคะพี่ค่ะฝากโปรโมชั่นหน่อยนะคะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เริ่มที่องค์แรกเลยนะจ๊ะพี่เนจ้า ไม่ทราบที่เลยจริงๆพี่ค่ะแต่สวยงามมากจ้ะนี่อย่างนี้นะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างนะคะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะสามร้อยนะคะพี่สวยงามจ้าต่อไปนะคะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อเดิมอ่ะหลวงพ่อกลวยจ้ะพูดผิดนะจ๊ะเลี่ยมแดงนะจ๊ะพี่นี่จะเป็นอย่างนี้จ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่ปีสองหนึ่งนะสามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ กามช้างนะคะพี่ขาแกะเป็นแพะนะคะพี่นี่ อี พี นี้นะลดพิเศษสุดๆไปเลยค่ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรอะหลวงพ่อมุ้ยจ้ะกระดูกกามช้างนะคะพี่แกะหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขานี่ค่ะอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะพี่สามร้อย อี พี นี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ ขุนแผนใช่ไหมจ๊ะพี่นี่ ได้มาแบบนี้ค่ะพี่ขา สามร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาสามร้อยเช่นกันนะคะค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ นี่จ้ะ แป๊บนึงนะคะพี่นัดปรับให้มันชัดเจนก่อน จ้ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาสามร้อยค่ะข้างหลังเป็นปกนะคะพี่ขานี่ค่ะนี่จ้ะอันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะพี่ออกไล่วาลีนะคะนี่ค่ะสามร้อยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นพระรอดค่ะพี่ขาพระรอดนะคะ นี่จ้าพระรอดนะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะพี่ขาสามร้อยจ้าพี่สามร้อยบาทจ้าพระรอดนะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า เก่าๆแบบนี้จ้ะพี่ได้มาแบบนี้สามร้อยนะคะพี่ ใส่ตลับเป็นแบบนี้เลยค่ะสามร้อยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้จ้ะพี่พระขุนแผนนะอยุธยาหรือเปล่าไม่ทราบเลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขา เป็นพระปิดตาค่ะพี่พระปิดตานะ จ้ะ อ่า ค่ะพี่ใต้ฐานอุชฌานรงค์แบบนี้ค่ะพี่สามร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาสามร้อยนะจ๊ะพี่จ้า ต่อไปนะคะพี่ เป็น นี่ค่ะผงกระดูกผีค่ะพี่ขาผงกระดูกผีนะวัดโพธิ์ท่าเตียนนะคะพี่ขานี่เป็นสีดำนะคะ สามร้อยเช่นกันค่ะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าต่อไปเป็นผงกระดูกผีเช่นกันนะคะพี่แต่เป็นสีแดงนะจ้ะ ก็สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาสามร้อยบาทนะคะ ค่ะเลี่ยมมานะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะพี่จ้ะเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยเลยต่อไปเป็นบุหนังค่ะพี่หาบุหนังอยุธยานะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยบาทนะ ค่ะพี่หาสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ กะลาแกะนะคะพี่หนุมานนะหลวงพ่อกลวยนะคะพี่สามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยค่ะต่อไปเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อไปนะจ้ะก็สามร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาหลวงพ่อไปสามร้อยเช่นกันเลยจ้ะด้านใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะพี่ด้านข้างนะค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่สามร้อยต่อไปนะคะพี่ชมขุนแผนจ้ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหน้าน่าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังนะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะลงทองนะคะพี่สามร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาสามร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าอ่าขุนแผนหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่ด้านหน้ามีตะกรุดพร้อมชายจีวรอย่างนี้ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะค่ะพี่ขาสามร้อยจ้าสามร้อยจ้าพี่จ้าต่อไปนะคะพี่ชมสมเด็จค่ะพระสมเด็จนะเนื้อจะออกเนื้อดำๆหน่อยจ้ะพี่ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างนะแป๊บนึงนะคะพี่ขาแป๊บนึงนะจะปรับให้ชัดเจนด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ้ะมีภาษาจีนเหรอจ้ะพี่อย่างเงี้ยจ้ะแล้วได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้าต่อไปนะคะพี่นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ขาด้านเนื้อหาแบบนี้ค่ะด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างนะด้านหลังค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ้าพี่ต่อไปนะคะเป็นวัดเกตนะจ๊ะพี่จ๋าวัดเกตนะจ้ะพี่ชมพี่ชอบพี่ทักนัดได้เลยนะคะภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่บอกนัดได้นะหนูจะถ่ายภาพให้พี่ใหม่นี่วัดเกตนะคะพี่ขาด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่ะสามร้อยนะจ๊ะพี่สามร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่ <laughs> กำลังหาดูว่าพระองค์ไหนจะได้สามร้อยอีกอ่ะนี่ค่ะพระพิฆเนศองค์นี้จ้ะพี่ลดราคานะคะพี่หาจากก่อนขายอยู่องค์ละหกร้อยนะลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยเผื่อพี่ท่านใดชอบนะสามร้อยเท่านั้นค่ะนะคะพี่ขาค่ะแจ้งโปรโมชั่นทางร้านนะคะพี่ขาองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาค่ะโปรโมชั่นนะคะมีทุกวันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเลือกต่าง อี พี ไปนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแม่ค้าลดให้หรือเปล่าส่วนมากลูกค้าต่อมานัดก็ลดให้นะคะพี่ค่ะต่อไปมาชมองค์ละหกร้อยกันก่อนนะคะพี่ค่ะเริ่มต้นที่นี่จ้ะหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะเป็นเนื้อนวะนะเลี่ยมใสมาแบบนี้นะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานี่ค่ะตรงนี้นะคะพี่หกร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยโปรโมชั่นนะคะจับคู่เหลือองค์ละห้าร้อยทันทีค่ะจับคู่นะคะกับองค์ละหกร้อยเท่ากันนะคะพี่จะเหลือองค์ละห้าร้อยต่อไปนะคะพี่ต่อไปนะ ต่อไปเป็นนี่จ้ะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลวยนะอันนี้เป็นเนื้อดำนะคะพี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะพี่พร้อมตลับเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนัดแกะให้พี่ดู แป๊บนึงนะคะพี่ แน่นมากนางกวักค่ะ นางกวักจับกระเช้ามาแบบนี้เลยค่ะพี่นี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่แต่สวยงามมากอ่อนช้อยค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะค่ะ หกร้อยจ้ะพี่จ๋า หกร้อยนะจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นฝิงค่ะฝิงหลวงพ่อเดิมค่ะจับกระเช้ามาเช่นกันค่ะพี่ค่ะจับกระเช้ามาเช่นกันแป๊บนึงนะคะพี่จับกระเช้ามาเช่นกันค่ะพี่นี่นี่สวยนะคะพี่ค่ะเป็นหัวใจนะ จ้ะพี่ค่ะ หกร้อยเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยเช่นกันสวยงามมากค่ะหกร้อยนะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะ ทักนัดได้เลยจ้าต่อไปนะคะพี่นี่จ้ะ เป็น เดี๋ยวนะดูแป๊บนึงนะคะหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าออกไว้พระโคนะคะพี่ขานี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นเจดีย์อย่างนี้นะ หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยค่ะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่อย่างนี้นะจ้ะ เลี่ยมมาเลยนะคะพี่นี่ สวยงามค่ะพี่ค่ะหกร้อยเช่นกันค่ะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะค่ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะออกไว้พนมรอบนะคะพี่ค่ะองค์นี้นะได้มาเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ หกร้อยเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยเช่นกันนะคะพี่ท่านใดชอบนะขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่จ๋าหกร้อย ต่อไปนะคะพี่เป็นพระปิดตาจ้ะ พระปิดตานะคะพี่ขาไม่ทราบที่นะองค์นี้นะหกร้อยเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยเช่นกันค่ะหกร้อยเช่นกันนะคะพี่ หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะคะพี่ เป็นพระพุทธชินราชค่ะพุทธชินราชนะคะพี่ขานี่ สวยๆแบบนี้นะอินโดจีนนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้าสวยงามค่ะพี่องค์นี้นะหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่ท่านใดชอบนะต่อไปเป็นพระมเหศวรค่ะพี่ขา หลังระฆังนะคะพี่หลังระฆังนะนี่จ้ะพระมเหศวรหลังระฆังนะจับกระเช้ามาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้า หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ต่อไปเป็นปกหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาปกหลวงปู่ทิมนะเลี่ยมไม้นะคะพี่เลี่ยมเดิมๆเลยหกร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่ซื้อจับคู่ได้นะจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาท จ้าพระพี่พระโปรโมชั่นหกร้อยนะก็หมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปเรามาชมองค์ละเจ็ดร้อยกันบ้างเริ่มที่องค์นี้จ้ะพี่นี่หลวงพ่อกลวยองค์นี้สวยมากจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่จ๋า จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อไปพระพุทธชินราชค่ะพี่ปีหนึ่งห้านะนี่ค่ะผ่านพิธีใหญ่นะคะปีหนึ่งห้าเนื้อนวะหลังแบบนะคะพี่ขานี่บล็อกวงเดือนนะ จ้ะไม่ใช่หลังเลี่ยมนะคะพี่บล็อกวงเดือนนะอธิบายเพราะตัวเองชอบจ้ะเลยจำได้ขึ้นใจเลยชอบมากนะจ๊ะจ้ะใบเสมาพุทธชินราชเนื้อนวะค่ะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ หลวงพ่อกลวยนะคะพี่ข้างหลังนะเป็นยันตารางอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าปีสองหนึ่งนะคะพี่นี่จ้ะ กระไหล่ทองนะคะพี่เจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า อันนี้เลี่ยมมานะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะหลวงพ่อกลวยนะข้างหลังเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานนะ จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะ เจ็ดร้อยจ้ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นเจ้าสัวค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพิมพ์ฝั่งหน้านะคะพี่ขานี่ สวยงามค่ะทองดอกบวบนะคะพี่ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้หนาๆแบบนี้นะคะพี่ขาเจ็ดร้อยเช่นกันค่ะ เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นยกชุดจ้ะ ยกชุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ได้ทั้งชุดแบบนี้เลยมีหลวงพ่อด้วยมีมีดกระดูกกรามช้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่มายกชุดแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อย ต่อไปนะคะพี่ เป็น ภาพถ่ายจ้ะพี่ ภาพถ่ายนะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะเป็นภาพถ่ายมีประหลอดนะพี่เอียงดูจะเห็นประหลอดภาพวิ่งอยู่เลยค่ะเห็นไหมคะ มีภาพถ่ายมีประหลอดนะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าข้างหลังอีกจานอย่างนี้เจ็ดร้อยนะคะพี่สวยงามนะคะพี่ได้ของเก่ามาแบบนี้เลยมีประหลอดพี่เห็นประหลอดไหมนัดเอียงดูเนี่ยค่ะจะเล่นไฟอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อไปนะคะเป็นภาพถ่ายเช่นกันค่ะพี่ค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่นี่พี่ชมนะ ภาพจะมีประหลอดค่ะส่องดูได้ค่ะพี่ ถ้าเป็นประหลอดนะคะจะสะท้อนแสงไฟค่ะพี่ค่ะเนี่ย ค่ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทข้างหลังมีอย่างนี้นะคะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะล็อกเก็ตนะค่ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่ค่ะ ยกชุดค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะยกชุดนะเดี๋ยวให้พี่ดูในมือ มีปิดตามีกระหนกพร้อมเหรียญนะคะพี่พร้อมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ เก้าร้อยจ้ะพี่ชิ้นนี้เก้าร้อยจ้ะยกชุดเลยเก้าร้อย ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะ อ่ะ งาจ้ะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่งานะ งาแกะฝิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีชายจีวรนะคะพี่ เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่เก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ค่ะเก้าร้อยเช่นกันจ้ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้จะแพงหน่อยค่ะ ฝิงสามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ค่ะเก่าๆเดิมๆอย่างนี้ค่ะพี่เลี่ยมมาแบบนี้จ้ะ อันนี้หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะ จ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่พี่ท่านใดยังไม่มีไว้บูชานะปีหนึ่งห้านี่พี่ไปดูประวัติได้นะคะพี่ปีหนึ่งห้านี่ดีเลิศเลยค่ะประวัติก็ดีเลิศเลยค่ะนะคะพุทธคุณดีเลิศเช่นกันค่ะพี่ดูได้อันนี้นะคะเป็นคอ L นะคะพี่ขา คอ L นะ จ้าพี่ต่อนะคะพี่ขาพอดีเขามาเรียกให้ไปดูของได้เลยจ้ะพี่คอ L นะคะพี่คอ L นะ หนึ่งห้านะคะพี่เดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ยค่ะสวยงามค่ะพี่นะให้ดูใกล้ๆเลยแป๊บนึงนะคะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่สวยๆอย่างนี้ค่ะพี่แป๊บนึงนะคะพี่ ค่ะพี่ขานี่ค่ะหนึ่งห้านะคะพี่ ค่ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานหลวงพ่อเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะ ค่ะหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่ จะซูมให้เห็นชัดๆเลยค่ะว่ามีคำว่าปีหนึ่งห้านะ มีเลขหนึ่งห้านะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่จ้ะ ค่ะเป็นอัลปาก้านะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่นี่นะคะ ปีหนึ่งห้านะคะค่ะหนึ่งพันสองร้อยค่ะพี่ขา ถ้ามันจะวิ่งนะคะเห็น มีไฟจะวิ่งเลยค่ะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ จ้ะพี่ ค่ะพี่ชัดไหมคะนี่ค่ะชมอีกทีนึงเนาะเมื่อกี้ภาพมันขัดข้องไป ค่ะพี่ขานี่ค่ะ ชัดไหม ไม่ค่อยชัดเลยแป๊บนึงนะคะพี่ เดี๋ยวซูมใหม่ก่อน มาแล้วค่ะภาพมาแล้วค่ะ ค่ะพี่ขานี่ปีหนึ่งห้านะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ด้านข้างนะด้านหลังนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระนะคะจะเห็นมีคำว่าหนึ่งห้านะคะพี่ นะจะซูมให้พี่เห็นนะนี่มีคำว่าหนึ่งห้า อย่างนี้เลยค่ะพี่ชัดไหมคะนี่ค่ะ ค่ะชัดเจนแล้วนะคะพี่นี่ค่ะคำว่าหนึ่งห้านะจ้ะพี่จ๋า สวยๆแบบนี้นะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่จ๋า นี่งานปากกานะคะพี่ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเวลานัดทำคลิปนะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะต้องขออภัยนะคะพี่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อปากกาอย่างเงี้ยค่ะจะสะท้อนแสงไฟหน่อยนะคะพี่ค่ะต้องขออภัยในความไม่ชัดเจนนะคะพี่ค่ะถ้ากับพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่